ของใครแม่
ห้องนอนของพระรถเสนกับของเมลี
อ๋อ
ที่แม่บอกว่ามันขาดไปตอนที่เล่นน่ะเดี๋ยวนี้จะเล่นแต่ฉากเมาก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปยังไง หลังจากที่เขาได้รับจดหมายแต่งงานเสร็จแล้วก็ต้องมีอะไรการเกี่ยวกับการเข้าห้องกัน
แล้วนี่แม่จะนอนยัง
ยังไม่นอนที่ยังไม่ได้รำเลย จะนอนเหรอ
แม่จะนอนหรือยังหนู
จะนอนตอนนี้
หนูจะได้ไป
ไปก่อนเลยไปนั่งดูก่อนเลย
ปิดประตูให้ก่อนจะทำอะไรนะแม่
ไม่ต้องปิด
ครับ
อย่างนี้นะคะ ต้องเรียนอาจารย์ไพฑูรย์อาจารย์ไพฑูรย์ก็นั่งพับเพียบ
อ๋อครับ
แต่ว่า พี่ไม่สามารถจะนั่งได้
นึก
นั่งแล้วเดี๋ยวกลัวต้องเอนไปนอนกับหนูไง
ครับ
ใช่ไหมก็จะขออนุญาต นั่งห้อยขาแต่จะรำให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีลูกศิษย์มาเรียนรู้สองท่านนะคะ อย่าติกันนะ นั่งไม่ถูกระเบียบ แต่อยากนั่งอย่างนี้ใครจะทำไม อ่ะเลยค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตครับ
ผู้หญิงนะคะ จะต้องนั่งขนาดนี้ นะคะ จะนั่งขนาดนี้ เพราะเวลาผู้ชายเขาขยับมาเนี่ย ผู้ชายเขาอยู่นี้ใช่ไหมพอเขาขยับมาเนี่ย ผู้หญิงจะได้มีทีท่าตัวเอง แต่วันนี้ขออนุญาตนั่งตรงนี้นะคะ สมมุติตอนนี้กำลังอายุสักประมาณ 16-17 เป็นเมลีนะคะ
เมรีชำเลืองดู เอ๋ยก็รู้เหตุ ว่าผู้เบศไว้ คน เอ๋ยไม้เมินดี นางชะไม ชายตา เอ๋ยเป็นมาที ครั้นผู้มีเลี้ยวมา เอ๋ยนางเมินไป
รถเสียงกลางกร เอ๋ยเกี่ยวกระวัด
เมรีปัดคนควัด เอ๋ยแสงปักใส
สองพิรมชมชื่น เอ๋ยเริ่มรื่นใจ จะหลับไหลอยู่บนที่ เอ๋ยสีใส
เดี๋ยวนะคะ จริงๆนะคะ โทษนะคะทุนค่ะทุนถอยไปหน่อยนะคะ
ครับ ครับครับให้ถูก
ระยะที่นอนนะหนูค่ะ
จะได้ ครับ
ระยะที่นอนถึงจะมีหมอนอย่างนี้ แต่เราต้องทำอย่างนี้ลูก ทุนทำที่จะ
ครับ
เห็นไหมคะ เราต้องนอนไม่ใช่มอน นะคะ ต้องนอนอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ามนี้จะเข้าพอดี เห็นไหมคะ และตรงไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยหนูต้องเรียนรู้ให้หมด และผู้ชายเขาจะนั่นทีนี้เมื่อกี้อาจารย์ไพฑูรย์เนี่ยกลัวว่าจะตกก็เลยต้องรีบมาประคองแม่ แต่ต้องนอนกันอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เข้าใจไหมลูกเข้าใจนะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะหา ครู มาใครสาธิตเข้ามาเลยใครอยากสาธิตเข้ามาเลย เดี๋ยวครูไพฑูรย์ช่วยดูหน่อยนะคะ
ผมขอ ครับครับผมขออนุญาตดู
ค่ะ ค่ะ เข้ามาเลยสิคะ ครูฉุยครูนั่นเข้ามาเลยลูกครูเต่าเข้ามาเลย มาเร็วเลยลูก เพราะว่าเราสามารถนั่งได้สองเตียง ไอ้สองคนลูก มา ขึ้นมาเลย
ขึ้นเตียงค่ะ
ฉุยมานั่งตรงนี้ เพราะเรารุ่นพี่ เต่านั่งนี่
พี่ฉุยรุ่นพี่เต่านะ
อ้าว
ค่ะ
เหรอ
คนที่ไงให้นั่งนี่ไง เราจะได้ดูตัวอย่างเขา
อ๋อ ให้พี่ฉุยขึ้นเตียง
นั่งนี่ แล้วถ้าพี่ฉุยขึ้นเตียงหนูหันดูได้ไงอ่ะ ถูกไหม ก่อนขึ้นเตียงก็ขอโทษกัน
อืม
ฉุยถอยมาหน่อย
แม่
ฮะ
ตามนี้เลยนะ
ตามค่ะ ตามอะไร
ตามในที่วิดีโอที่แม่
ตามในวิดีโอใช่ไหม
นี่ไงจะสอนนี่ไงเอาเพลง
คาถา
หนูจะรำตามวิดีโอหรือจะหาครัว
กราบแทบพระยุคลบาทเพคะ
ฮะ เราฟังแต่เพลง
เออค่ะ
เอาขึ้นเร็วสิ
ค่ะ เอาเลย
ขอโทษเอานี่ไปก่อน
อันนี้ก่อนเอาแต่ท่าไปก่อนนะฮะเอาท่า
หนูเถอะมาสมมติว่าเรามี อันนี้อนุญาต
ขึ้นมา ครับ
ขึ้นสิ
เอาหมอนออกก่อนไหมฮะเอาหมอนออกก่อนไหมจะได้นั่งได้
พูดถึงนะ ขึ้นสิขึ้นเลย
เอาสมมติว่าโอเค
เวลานั่งเนี่ยนะเรารู้แล้วเราจะเข้าพระเข้านางเนี่ย หนูนั่งเนี่ยพระเพียบปั๊บเนี่ยหนูจะเสมอกับตัวพระอย่างที่เราบอกเมื่อกี้แล้วเราเหลื่อมลงมา แล้วเรารู้จักมา เมลีชำเลืองดูเท้าไป ชำเลืองเขา ชำเลืองนิดนึงอย่างนี้เขาเลยหันไปมอง เอาใหม่ นี่ดูนะ ดูตานะ เนี่ยชำเลืองแค่นี้แต่เราหมุนหน้าไป เมลีชำเลืองดูเนี่ยนิดเดียวมองไปที่จุดนั่นน่ะ จุดเก้าอี้นั่นน่ะ
จำเรื่อง
ถ้าเราไปชำเลืองนี้ชำเลืองดูหันมาเข้ารู้แก่ใจแล้ว ก็รู้เหตุ นะ ว่าภูเบศตับตามไว้ลูกว่าภูเบศ ใบเบียง
ไม่ ว่า
ขวย
กวย
เขินไป
ไม่เมินหนี
ไม่เมินหนี
เมิน หนี
เอาทำเอง
เมรีชำเลืองดู
น้อยนอนี่นอนี่ขอมิวสิกหน่อย แป๊บหนึ่งนะลูกจะได้ไม่ต้องนั่งเต็มที่ไม่ต้องหนีบ
เมรีชำเลืองดูก็รู้เหตุ
ขอ
ชำเลืองดู
เริ่มต้นไหนเริ่มต้น
เริ่มต้นใหม่ลูกนะ
เมร
ไป
ชำเลืองีดู
ชำเลืองดู
หาเพลง
ก็รู้เหตุ
ถอนมาถอน
ก็รู้
ว่าภูเบศรขวยเขิน
ว่าผู้
ขวดเขิน ไม่เมินหนี
หันหน้าหนี
ไม่ เมิน
หยุด
หยุดก่อนลูก
หยุด
หยุด
ไม่เมินหนี
นางชะไม้ชายตา
ลากมือมางี้นาง
นาง ชะไม้ชายตา
ชไม้กวาดตาข้างล่างไป ข้างล่างไปแล้วก็หยุดที่ตรงชายของ
ชายตา
ส่วนหนึ่งที่เราจะจับมองไว้
เป็น
นางชะไม้ชายตาเปิดตัวไว้
เป็นท่าที
ตั้งตัวไว้ลักคอลัก ซ้าย ลักขวาเอาใหม่นางชะไม้ชายตาลักคอ เป็นอ่ะยกมือทำไมยกทำไม
เป็นท่าที
เป็น ท่า ทีกล่อมหน้า
ครั้
กล่อมขวา
นภูมีเดี๋ยวมา
กล่อมขวาครั้นภูมีเหลียวมายกมือขึ้น นางเมินไปอย่ารีบสะบัดหน้านะครั้นภูมีเลี้ยวมา
นาง
นางเมินไปเห็นไหม พอเวลาเราจะรู้แล้ว รถเราจะขยับรถเสน
รถเสนกลางกร
กลางก่อนมา เกี่ยวกระวัดเขาจะเกี่ยวที่เอวเรา
วัด เกี่ยวกับวัด
เกี่ยวกระวัดเมลี
บัด
ปาด
ขอนขวัก
ปาด
ขอนควัก
คอนควัก แล้วแต่ผู้ชายเขาเกี่ยวเขาเกี่ยว
สร้างแซงผักใส่
แซงค่ะผลักที่ไหนรู้ไหม ค่ะแซงแต่อย่าไปดันเขานะแซงผลักเพราะคำว่าแซงผลักใส สองพิลมชมชื่น
เลิงลื่นใจ
เลิงลื่นใจเขาจะจับเรา
จนหลับไหล
จนหลับไหลอยู่บนที่โล อันนี้เขาเรียกโล
สีสายยา
สีใสอย่าเตงเตงขยับตัว จัดเสื้อผ้าเรียบร้อยจะขึ้นนอนแล้วเตงเตงติงเดงเตงเตงติงเอาขอเพลงทั้งหมดเลยลูก ฉุยไม่ต้องรำไปอยู่ข้างนู้นให้สองคนรำ
รำให้ดูก่อนไหมคะ
ไปดูข้างนู้นจะได้ดู อ่ะสอบผ่านไม่ผ่าน
เมร
ชำเลือีง
ชำเลืองดู
ค่อยๆช้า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 
ช้า
ก็รู้เหตุ
ขอตัวมา
เข้าอก
ว่าภูเบศรหวนเขิน
ไว้ต่ำๆ เรื่องมือ
เมิน ไม่เมินหนี
เอาหน้าไป
หลบหน้า
นางชะไม้ชายตาเป็นท่าที
มองต่ำๆลงมามองต่ำช้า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  มองต่ำ
เป็นท่าที
มองใครมองเพื่อนเหรอล็อกคอ
ล็อกคอ
ครั้นภูมิเหลียวมานางเมิน
นิ่งไว้
มอง ช้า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 
นั่นละเอามือลากมา
ค่อยๆลากมือ
นางเมินไป รถเสนกลางกรเกี้ยวกวัด
รถเสนกลาง เอ๋ยเกี่ยวกระวัด
เมรีปัดค้อนควัก
คาง ค้อน นฟัก
แซงฝักสาย
สองมือ
สองพิรมชมชื่นเริงรื่นใจ
สองพิรมชมชื่น
รื่น
เขาจะจับมือเรา
จงหลับไหลอยู่บนที่
จงหลับไหลอยู่บนที่
ศรีไสยา
ต่อเลยนะต่อเลยต่อด้วยอะไร ตะนอนลมเลยไปเลยกัน ขึ้น อัมพร ใช้เขียวนี้นะใช้เขียว ขยับจังหวะ หนึ่ง สองกล่อมตัว จังหวะช้านะ นิ่ง ท่านี้ท่าผาลา คืนตัว กังหันล่อนจีบยาวให้จดจังหวะเตงเตงแต่ละเลงเตงเตดีเดดูเดดูเดง เต งเขาจะมีเต งแต่ละเลเลเลงเขาจะมีทอดแต่ตอนนี้ละครจะเป็นอย่างนี้ลูกละครจะเป็นอย่างนี้นะเตงแต่เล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 งแต่เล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 จบนอนนี้ คันสายัน มาละครมันจะเชื่อมนี้เดี๋ยวนี้พอเขาจบอันนี้งงด้วยนะ รู้ไว้เพื่อประโยชน์ขอบคุณมากลูกขอบคุณ
และลีลาอะไรต่างๆนานาอันนี้แม่เมื่อกี้นี้ผมดูที่ฟังแม่สอนเมื่อกี้นะครับ มีคำว่ากล่อมตัวคืนตัวแม่อธิบายตรงนี้นิดหนึ่งครับ
มันมี หนูบทร้องนี้เขามีใช่ไหมลูก
ครับ
เมลีชำเลืองดู
ครับ
เห็นไหมเราเชื่อมดูเรากลับตัวมาเราก็เอาตัวเรากล่อมมาทางข้างนี้ใครค่ะด้วยกล่อมมันก็เรียกว่าเลี่ยงแต่แม่
ครับครับ อ๋อ
จะบอกเพียงว่า มา ก็รู้เหตุ ถ้าแม่เขาบอกอย่างนี้มันจะไม่สวยก็รู้เหตุ
อืม
เนี่ยการสอนเขาจะไม่เหมือนกันสักครั้งนะ
ครับ
ถ้าเราไม่ทันก็รู้เหตุแต่ก็รู้เหตุนี่ไงกล่อมหันมาอย่างนี้
ครับ
ว่าภูเบศ
อ่าครับ
หวยเคิน เออ ไม่ เมิน
<laughs>
หนีเห็นไหมลูกเนี่ยมันไม่
บอก บอกมาผม ผมยังมีความนึกออกเลยว่าโอ้ยท่ามองนี่
มัน ตอนนี้มันไม่มีแล้วลูก
ครับ
ใครๆก็จะไปสำคัญแต่ฉาบเมา
ท่ามอง อ๋อ
ก็จะบอกรู้ที่มาที่ไปรู้อะไรต้องรู้ให้ลึก
อืมครับครับ
มันก็คล้ายๆเราไม่อยากให้ของนี้ตายไม่ใช่ว่าแม่เก่งนะแต่แม่ไม่อยากให้
หายไปเดี๋ยว ครับ
ให้พวกนี้มันสูญไป
ครับ
และอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินเกี้ยวกัน
ครับครับ
จะให้ดูเกี้ยวกิริยาของการเดินเกี้ยวแต่จะใช้ กำหนด
อ๋อกำหนด
ว่าอันนี้ โลมอันนี้ทอด
ครับ
จะไม่เอาอย่างชนิดที่ว่าต้องมาร้องเพลงอีก
ครับครับ
เดี๋ยวก็ต่างฝ่ายต่างจะเดินเข้าจะใช้เพลงโลมสิงโต
ครับ
แม่ก็ว่า อย่าเลย
ครับ
อธิบายให้เด็กรู้เผื่อเขาจะได้ไปจับอันนี้ไปอยู่ทางระบงระบำอะไรของเขาได้นะคะ
ครับ อ๋อคือความเป็นการผสมผสานกันไปถูกไหมแม่อ๋อ
ใช่ใช่
อาศัยลมเลยนะแม่ เมื่อกี้บอกลมเลยนะสิงโต
โลมปกติเนี่ยเขาจะมีโลมสิงโต
อ่ะเดี๋ยวก่อนสิงโตมันมาเกี่ยวอะไรยังไงอะฮะหรือมันเป็นชื่อเพลงอ๋อผมก็นึกว่าเอาสิงโต
โลม เป็นชื่อเพลง โลมนอกใช่ใช่
อาศัยลมเลยนะแม่ เมื่อกี้บอกลมเลยนะสิงโต
โลมปกติเนี่ยเขาจะมีโลมสิงโต
อ่ะเดี๋ยวก่อนสิงโตมันมาเกี่ยวอะไรยังไงอะฮะหรือมันเป็นชื่อเพลงอ๋อผมก็นึกว่าเอาสิงโต
โลม เป็นชื่อเพลง โลมนอกโลมสิงโตอะไรเนี่ย
อ๋อนี่คือชื่อเพลง
แต่เราไม่นั่นนะเราก็จะเอาอย่างเงี้ยว่า
ครับ ครับ
สมมติครูไพฑูรย์เดินเข้ามา
ครับ
สมมติอะไรก็จะขอครูไพฑูรย์หน่อยค่ะ
ครับได้ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมอยู่มุมๆกันแล้วกันนะครับ
อ่าผม
อาจารย์หยอยอยู่ตรงนี้นิดนึง
อ่ะครับครับ
ครับครับผมครับผม
นะคะแล้วจะโกนถาม
ดู
หนูสังเกตว่าอาจารย์ไพฑูรย์ดูนะคะ
ครับ ครับ
สังเกตอย่างนะคะ
ครับครับ
ว่าตัวพระจะอยู่ทางด้านไหนคะ
ครับ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือพระจะไม่อยู่สมมุติว่าต่างฝ่ายต่างเดินเข้ามาเจอกัน ใช่ไหมฮะคุณไพฑูรย์เดินมานางเดินไป เกิดวันนี้ไม่ได้นัดกันแต่ใจเดียวกันอยากจะมาเที่ยว วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา ว่าเขามีอะไรนะงดงามไหม ครูไพฑูรย์เจอปั๊บ ครูไพฑูรย์จะต้องยิ้ม ยิ้มปั๊บ ผู้หญิงทำไง นี่ไง หลบเห็นไหมฮะไม่ใช่อ้ายดีใจจังเลยผู้หญิงยิ้มไม่ใช่อันนี้มันชีวิตจริงเนี่ยเขาก็หลบ หลบใช่ไหม
ผมยิ้ม
แล้วครูถามไปไหนมา ไปไหนมา เธอจ๋าครูไพฑูรย์ก็บอกเธอจ๋า เธอจ๋า ไปไหนมาเราก็ยืนฟังครับไปไหนมา ไปไหนมา วันนี้ไปทำอะไรเราก็ฟังเขา นะคะฟังเขา เราก็บอกวันนี้ จะมาลำนะ ให้ท่านทั้งหลายเห็นไหมคะ
ครับ
ภาษาท่า ได้ชม และท่านก็จะยิ้มอย่างมีความสุข สนุกสนาน เรามา รักกันสักนิดหนึ่งได้ไหม แต่เราก็ต้องห่างกันเพราะช่วงนี้มี โควิดเห็นไหม เห็นไหมฮะ โอ๊ย แต่เมื่อวานเนี้ย เราไม่ค่อยชอบเขาเลยเขานัดเราแล้วไม่นัด เราก็เดินหนีครูพิทูลก็จะตามง้อ เราก็เดินหนีครูพิทูลก็ตามง้อหนูดูนะครูพิทูลจะจับมือโดยเราปั๊บเนี่ยครูพิทูลก็จะจับมือปั๊บเห็นไหม นี่ไงเราก็ไม่ใช่ <coughs> เขาไม่ได้ขโมยตังเรานี่คือกิริยาเห็นไหมฮะพอเขาทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาจะเข้ามาโลมเลย โลม เห็นไหมฮะโลม นะฮะโลม มาเห็นไหมฮะพอโลมเสร็จ โลมสูงนางเป็นไงพระเขาต้องยิ้มสิพอเข้าเกี้ยวแล้วนางก็อายไงเห็นไหมจะบอกว่าเมื่อกี้นี้ฉันไม่ได้ควักฉันใช้อย่างนี้ อุปทูลเขาก็ยังมองอีกเราก็ต้องมีกิริยา หลบเขา หลบเขา เขาก็จะ นั่นเราเราก็คว้าเห็นไหมคะ คว้าหนึ่งเห็นไหมลูก คว้าสอง หลบนิดนึงวิ่งมา พอวิ่งมาเสร็จปั๊บคุณทูลก็ไป ปั๊บจับ อันนี้คือท่าโลมจับสูง เห็นไหมจับท่าสูง สะบัด สะบัดนิดนึงเห็นไหมเขาไม่ได้สะบัดแรงเห็นไหมฮะ นิดนึงพอสะบัดนิดนึงผู้หญิงต้อง อาย เห็นไหมฮะพออายปั๊บสมมุติเอานะหนีกันแบบจับท่าสอง จับท่าสอง เห็นไหมคะ เห็นไหมดูการจับท่าสองท่าสองเสร็จ เขาลุกเราละเขาจะพาเราไปละก็ไปท่าสามเลย นี่ไงแล้วก็เดินไป นี่ไงฮะเดินไปถ้าเขาจะมีบทที่เขาจะจูบเรา เขาจะจูบเราเราก็ดูนะ เห็นไหมฮะจะหลบ ไหมลูกจะหลบ ขออนุญาตที่ต้องยืนอย่างนี้นะ เห็นไหมคะมันจะไม่เห็นกันมันจะใช้สมัยนี้เขาเรียกมุมกล้องแต่ของเราไม่ใช่มุมกล้องไง ใช่ไหมเราทำกันจริงแต่จะมีที่พิสดารคือเกี้ยวนางยักษ์นางยักษ์เขาทำเนี่ย คือเป็นสิ่งที่คุณครูเนี่ยให้เข้ามาด้วยอันนี้คือจะเป็นการเกี้ยวเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็ขอบคุณนะคะทูลว่าเราจะไงแต่เดี๋ยวจะได้ให้ดูว่า ยักษ์เขาเกี้ยวกับนางยังไง นะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ประจุล
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ มีโอกาสดีได้เกี่ยวกับรุ่นเด็ก
ครับครับ
ก็เราอย่าไปมองหน้าเขาเดี๋ยวเขามาเกี่ยวเราจริงๆ
<laughs> ครับผมครับ
ก็ไม่ทราบชื่ออะไรนะอาจารย์
ครับ อ๋อเขาชื่อเขาเป็นครูที่เรียนนาฏศิลป์ครับชื่อ
เออ
อาจารย์สิริชัยนาคพุทธครับ
เอออายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุประมาณสัก30กว่าๆบ้างแม่
30กว่าหักลบกลบหนี้แล้วห่างกันกี่ปีเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรแม่รุ่นหลานนะ โอ้รุ่นเด็ก
เอ๊ะฉันชักงงๆแล้วสินะ
<laughs> ครับ
เออต้องขอบคุณนะลูกนะ
อ่า
เรามาเจอกันหน่อยลูก
นั่งไหว
ใหญ่มากนะลูกนะ รูปร่างดีเนี่ย
อันนี้แม่จะเกี้ยวเป็นตัวนางเบญจกายใช่ไหมแม่
เออแม่จะเป็นเบญกาย
ครับ
นะ
แล้วนี่ก็
เอานั่นซะหน่อย
น้องนี่ก็เป็นทศกัณฐ์ใช่ไหมครับ
อ้าวอ้าว
ครับ
ทศกัณฐ์ไปอยู่ข้างไหน
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตยืนชมได้เลยได้ไหมครับ
จะเอาไอ้นั่นไว้ลูกเข้าชิดไหมหรือจะเอาตรงไหนเมื่อกี้เพลงทำให้ยังไงลูกจะพากหรือจะยังไงจ๊ะ สักครู่นะคะใจเย็นๆค่ะ
อดเอย เอย ยอดมิง เป็นความใน ใจ จริง เป็นความ ใน ใจ จริง ทุก สิ่งสรร วัง สวัสดมาดหมาย ไม่ไหว วัน จะรับ วัน ชัยนา จะรับ ขวัญ ใน นา มา ธานี
เห็นไหมลูก เจ้าชูยักษ์ น้ำใจที่วันนี้เป็นวันหยุดแท้ๆครูเต้บอกก็เลยรีบมา เซ็ตผมซะงดงามเลยลูกนะสุดหล่อเลยขอบคุณมากแต่เดี๋ยวรอก่อนนะจะต้องมานำขบวนกำนันหน่อยนะลูกแป๊บหนึ่ง สวยมากนะลูกนะการเกี่ยวกันน่ะหนูจะเห็นทีนี้มันด้วย สถานที่จำกัด
พื้นที่ครับ
นางเนี่ยมันก็จะเดินไปอย่างเงี้ย
ครับ
คล้ายๆเดินหนีเขาอะเดินแต่ไม่ใช่หนีรีบหนีนะ
ครับ
คือเดินไปตามจังหวะเพลงอะ
ครับผม
แล้วพอเขาเข้ามาอย่างนี้นางต้องรอ
ครับ
ต้องรู้ว่าเขาจะเข้าทางไหนทางไหน
อ๋อครับต้องสัมพันธ์กันครับอ๋อครับ
ใช่ไหมลูกจริงๆมันต้องสัมพันธ์กันต้องมีการซ้อมก่อนแต่วันนี้สดๆ
อ๋อเมื่อกี้เห็นว่ามีเข้า ค่ะเห็นมีเข้าทางซ้ายมั่งเข้าทางขวามั่ง
วันนี้สดๆ
อ๋อต้องเป็นปฏิภาณครับ
ก็จะบอกว่า เราจะยังไม่จบอันนี้นะ
ครับ
เราอาจจะมีเรื่องที่จะคุยอะไรกันอีกต่อไปนะลูกนะ
ครับผมครับ
คราวนี้ก็พอจะหอมปากหอมคอหน่อย
ครับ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 
นะลูกเอ๊ะตอนจำไม่ได้ว่าเราจะต่อเรื่องอะไรนะ
เออ นี่มันเดี๋ยวก่อนนะกี่โมงแล้ววะ11
เนี่ย
โมง
11 โมง
เออ
ทำไมอะลูก
รับประทานก็คือต้องกิน
ปะโถเป็นพระฉันเพลใช่
เอาก็นี่แม่เดี๋ยวเราก็ต่อไปไงครับ กิน นอนนั่งเดินพูดเยอะแยะเดี๋ยวให้มีลีลาแบบนางละครเดี๋ยว
อ๋อ
แม่มีเยอะแยะผมรู้เดี๋ยวแม่ก็จะต้องมา ให้ความรู้มากมาย
ไม่ใช่ลูกไอ้ที่มีเยอะแยะเนี่ยอยากคุย
อ๋อ
ถ้าอยู่ว่างๆแล้วก็เหงาปากเดี๋ยวเจอกันนะคะฮะ
นี่แม่ ผมก็อยากฟังหรือทุกคนอยากฟังไหมครับถ้าอยากฟังเดี๋ยวติดตามต่อไป EP
อยากฟังค่ะอยากฟังเห็นไหมนกแก้วบอกแล้ว
หน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากฟังค่ะ